ไปดูเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ของเมืองพัทลุงนะครับ โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชน ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดงานสานพลังภาคีอาสา สร้างจังหวัดเข้มแข็งสู่พัทลุงมหานคร มุ่งมั่นในการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยทักษิณจังหวัดพัทลุงนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานเปิดงานสานพลังภาคีอาสา สร้างจังหวัดเข้มแข็ง สู่พัทลุงมหานคร โดยเป็นความร่วมมือของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชน ร่วมกับภาคีเครือข่าย7สที่ยืนยันความมุ่งมั่นในการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทางด้านเศรษฐกิจสังคม ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมครับภายในงานมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างภาคีภาครัฐ ภาคประชาสังคม และชุมชนท้องถิ่น โดยมีการเสวนาและการนำเสนอแนวทางการพัฒนาในด้านต่างๆ อาทิการเสริมสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ ผ่านเกษตรอุตสาหกรรม การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การพัฒนาสังคมแห่งปัญญาและโอกาสครับ
นอกจากนี้ค่ะยังมีการนำเสนอผลสำเร็จของการทำงานร่วมกันระหว่างภาคีทั้ง7สและชุมชนท้องถิ่นในสภาคนเมืองลุงซึ่งเป็นเวทีสำคัญในการสะท้อนความคิดและข้อเสนอแนะของประชาชนเพื่อกำหนดนโยบายและแนวทางพัฒนาจังหวัดพัทลุงอย่างมีส่วนร่วมทั้งนี้งานนี้เป็นอีกก้าวสำคัญในการแสดงพลังของชุมชนที่เข้มแข็งและการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนเพื่อจะมุ่งเป้าสู่เป้าหมายของจังหวัดพัทลุงในฐานะพัทลุงมหานครแห่งความสุขอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ